กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลา มุ่งมั่นบูรณาการประสานงานเป็นเลิศเชิดชูคุณธรรมผู้นำด้านความมั่นคงดำรงความสามัคคี ดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ปฏิบัติงานตามกรอบอำนาจหน้าที่โดยมีภารกิจและโครงสร้างการจัดเป็นกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประเภทที่หนึ่ง เป็นพื้นที่ของจังหวัดที่มีปัญหาความมั่นคง เป็นหน่วยขึ้นตรงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้ารับผิดชอบพื้นที่แปดอำเภอห้าสิบแปดตำบล สามร้อยแปดสิบหมู่บ้าน ภายใต้การอำนวยการของนายพิรมนินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาและมอบหมายพันเอกรุ่งโรจน์อนันทโทรองผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมณฑลฐานบกที่สี่สิบหก ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาฝ่ายทหาร ร่วมบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการดำเนินงานของหน่วยตามกรอบที่กำหนดเพื่อรองรับต่อภัยความมั่นคงห้าด้านตามภารกิจของศูนย์ประสานปฏิบัติที่หนึ่งถึงห้ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร การปฏิบัติงานตามกรอบนโยบายของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงทางทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพลังงานและอาหารร่วมประเมินสถานการณ์และแก้ไขปัญหาสร้างจิตสำนึกในการปกป้องผืนป่าส่งเสริมการอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนการบูรณาการงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดยะลามีพื้นที่ สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสี่ ไร่มีพื้นที่ป่า เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ไร่ตามโครงการจัดทำข้อมูลสภาพพื้นที่ป่าไม้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ สามสิบสองจุดหกเจ็ด ของพื้นที่สภาพป่าของจังหวัดยะลาสามารถแบ่งเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ สิบเอ็ด แห่ง หกแสนหกหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ไร่พื้นที่อุทยานแห่งชาติ สาม แห่ง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสองห้า ไร่มีพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหนึ่งแห่ง หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ไร่และมีพื้นที่ป่าที่นิคมคืนให้กรมป่าไม้สามนิคม สองแสนห้าหมื่นสี่พัน ไร่ซึ่งหน่วยดำเนินการจัดทำแผนบินตรวจป่าประจำเดือนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่พร้อมรายงานสรุปผลการกระทำความผิดกฎหมายเกี่ยวกับป่าไม้ในการแจ้งหน่วยในพื้นที่เข้าสำรวจภาคพื้นดินยังพบสภาพปัญหาการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าในท้องที่จังหวัดยะลามีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นและพบว่าส่วนใหญ่ที่เกิดเหตุอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกันโดยเฉพาะในท้องที่อำเภอกาบังอำเภอเบตงอำเภอยะหาอำเภอทานโตและอำเภอบันนังสตาจากสภาพพื้นที่ป่าไม้ของจังหวัดยะลาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสอง ลดลง หกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่จุดสี่แปด ไร่ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า จากการแปลภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งสาเหตุของการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่า เกิดจากชาวบ้านต้องการพื้นที่ป่าไม้ เพื่อนำไปทำการเกษตร ทำสวนยางพารา สวนผลไม้มากขึ้น ซึ่งปัจจุบันปัญหาการบุกรุกทำลายป่ายังคงมีให้เห็น เนื่องจากชาวบ้านยังขาดความรู้ความเข้าใจ ในการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรป่าไม้ให้เกิดคุณค่ามากที่สุด และการใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน และจากความไม่สงบในท้องที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทำงานได้ไม่เต็มที่ จังหวัดยะลามีแหล่งน้ำที่สำคัญคือลุ่มน้ำปัตตานี พื้นที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบสาม ตารางกิโลเมตร และลุ่มน้ำย่อยเทพานาทวี มีพื้นที่ สองร้อยสามสิบ ตารางกิโลเมตร มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สำคัญคือแม่น้ำปัตตานีความยาว สองร้อยสิบ กิโลเมตร และแม่น้ำสายบุรีความยาว สองร้อย กิโลเมตร มีโครงการขนาดใหญ่ที่สำคัญ สอง โครงการในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ คือเขื่อนบางลางของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และเขื่อนปัตตานีของกรมชลประทาน มีศักยภาพพลังงานทดแทนของจังหวัดยะลาได้แก่พลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานชีวมวล ปัจจุบันได้มีการนำชีวมวลจากไม้ยางพารา มาใช้ประโยชน์ด้านพลังงานทดแทน เป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้า เรียกว่าโรงไฟฟ้าชีวมวล จังหวัดยะลามีโรงผลิตกระแสไฟฟ้าที่ได้รับอนุญาตทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด โรง แบ่งเป็นโรงผลิตกระแสไฟฟ้า ประเภทพลังงานน้ำจำนวนหนึ่งโรง ใช้กระแสไฟฟ้าจากเขื่อนในการผลิต และโรงไฟฟ้าผลิตกระแสไฟฟ้าพลังความร้อนจากชีวมวลจำนวนหกโรง ใช้วัตถุดิบจากเศษไม้ยางพาราเป็นหลัก ซึ่งกำลังไฟฟ้าที่ผลิตได้เพียงพอกับความต้องการในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันมีการเดินเครื่องผลิตเพียงสี่โรง ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เมกะวัตต์ต่อชั่วโมง อีกสามโรงงานอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง โดยมีกำลังการผลิตไฟฟ้าโรงละ เก้าจุดเก้า เมกะวัตต์ต่อชั่วโมง เป็นโรงไฟฟ้าพลังความร้อนจากชีวมวล ทั้งนี้พลังงานจังหวัดยะลายังสนับสนุนโครงการบ่อแก๊สชีวมวลให้กับกลุ่มสหกรณ์สวนยางในการลดต้นทุนในการใช้ไม้ฟืน บ่อแก๊สชีวมวลในการเลี้ยงสัตว์เช่นการเลี้ยงโคและการเลี้ยงหมู เพื่อลดปัญหาสิ่งแวดล้อมทางกลิ่นและจากน้ำเสียอีกด้วย รวมทั้งการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรกลุ่มเพาะเห็ดในการจัดทำเตานึ่งก้อนเชื้อเห็ดที่มีประสิทธิภาพให้ความร้อนสูง เพื่อเป็นแหล่งอาหารขยายต่อชุมชน นำสู่การประชาสัมพันธ์ทางสารคดีรายการมองมุมบวก ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา การบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ในกิจกรรมการปลูกป่าทดแทน การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำในพื้นที่นิคมพัฒนาภาคใต้จังหวัดยะลา หรือนิคมกือลอง ตำบลตลิ่งชัน อำเภอบันนังสตา นำสู่การประชาสัมพันธ์ทางสารคดีรายการเดินหน้าปฏิรูป ทางสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา การบรรเทาความเดือดร้อนช่วยเหลือประชาชนในห้วงเกิดอุทกภัยในพื้นที่กองในการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาได้ลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นอย่างทันท่วงทีผ่านการบูรณาการกับส่วนราชการในพื้นที่อีกทั้งเข้าร่วมรับฟังปัญหาที่ดินทำกินในกรณีการบุกรุกที่ดินของรัฐจากการทับซ้อนแนวเขตที่ดินทั้งในเขตป่าสงวนและพื้นที่นิคมในการดำเนินงานในพื้นที่เป้าหมายแผนตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนอีกด้วย
ตอนนี้การถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ย ผมในฐานะปกครองท้องที่นะครับมันก็เกิดปัญหาสำหรับชาวบ้านนะครับ เราจะให้ข้อมูลของเขาไม่ได้ว่าเขตของนิคมแค่ไหนเขตที่เหลือเป็นป่าสงวนป่าชายแดนที่เขาอ้างว่าเป็นป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไรครับป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยตอบคำถามผมหน่อยนะครับเพราะผมเคยอธิบายไปแล้วว่าป่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คืออะไร ป่าระดับน้ำหกร้อยระดับน้ำทะเลคืออะไรสามารถทำออกเอกสารสิทธิ์ได้ไหมชาวบ้านก็ไม่ทราบชาวบ้านก็ไม่เข้าใจ
มันเพราะอะไรมันติดขัดตรงไหน เพราะที่ชาวบ้านก็ถามผมผมก็ไม่รู้จะตอบไงวัดกับวัดหมดทุกแปลงทุกตารางนี้หมดแล้วก็บอกว่าจะออกเราขอขอแค่สิทธิทำกินไม่ได้ขอรักษาไม่ขออะไรหรอกเพื่อว่าหนึ่ง ชาวบ้านอยู่มาเป็นร้อยปี ยางพาราที่กรีดมา หน้าก็ไม่มีแล้วตายหมดแล้วแต่จะจะเปลี่ยนสภาพตัวเองก็ไม่ได้ ผมได้คุยกับเจ้าของฟาร์มแล้วก็มาป่าไม้มาทำแผนที่มาวัดให้ชาวบ้านวัดเพื่อจะออกแค่เอกสารสิทธิ์แต่วัดเสร็จแล้วก็หายเงียบไปผมอยากให้กรมนนี่ช่วย ไปถามดูว่ามันติดขัดตรงไหนยังไง
สรุปผลการปฏิบัติงานตามกรอบนโยบายของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่สี่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรมอบหมายให้หน่วยดำเนินภารกิจจำนวนสามงานหกโครงการได้แก่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจัดทำสองโครงการดังนี้ โครงการพัฒนาเครือข่ายเฝ้าระวังป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเบื้องต้นในชุมชนเพื่อให้ผู้นำชุมชนเครือข่ายมวลชนและประชาชนที่เข้ารับการฝึกอบรมได้เรียนรู้และทำความเข้าใจกับแนวทางการจัดการปฏิบัติของหน่วยงานภาครัฐและสามารถมีส่วนร่วมในการรับมือกับสาธารณภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพมีความตระหนักรู้เกี่ยวกับสาธารณภัยเกิดจิตสำนึกมีความเสียสละและพร้อมที่จะมีส่วนร่วมในการลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติและสนับสนุนกิจกรรมด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในการฝึกซ้อมการป้องกันอัคคีภัยในครัวเรือนให้กับตสปช โครงการเตรียมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางในการป้องกันและการจัดการกับสาธารณภัยและบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตามแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเตรียมความพร้อมการบริหารจัดการและการพัฒนาเครือข่ายในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของหน่วยงานในสังกัดกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรในทุกระดับในพื้นที่จังหวัดยะลา งานพิทักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดทำโครงการจำนวนสามโครงการดังนี้ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการทำลายทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพการจัดการความพร้อมและความเข้มแข็งในการบริหารจัดการเฝ้าระวังป้องกันภัยคุกคามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของหน่วยงานที่รับผิดชอบให้สามารถดำเนินการครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่ออำนวยการกำกับดูแลและประสานงานในพื้นที่ที่วิกฤตในพื้นที่เป้าหมายได้อย่างใกล้ชิดและทันท่วงที โครงการปลูกจิตสำนึกเยาวชนและประชาชนร่วมปกป้องผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติเพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังจิตสำนึกเยาวชนและประชาชนในการอนุรักษ์ฟื้นฟูด้วยการอบรมเพิ่มเติมองค์ความรู้วิธีการปกป้องรักษาผืนป่าและทรัพยากรธรรมชาติให้มีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานในการอนุรักษ์ป่าไม้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยให้รู้จักใช้อย่างคุ้มค่าด้วยตนเองและคงอยู่อย่างยั่งยืนณโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่หนึ่ง จังหวัดยะลา โครงการประเมินผลการปฏิบัติงานตามแผนแม่บทเพื่อติดตามตรวจสอบและประเมินผลการปฏิบัติงานเกี่ยวกับภัยคุกคามทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมพลังงานอาหารและน้ำที่เกี่ยวข้องหรือได้รับผลกระทบจากการบุกรุกทำลายป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติตามแผนแม่บทในการแก้ไขปัญหาทรัพยากรป่าไม้การบุกรุกที่ดินของรัฐและการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืนเพื่อนำผลการปฏิบัติในการประเมินและวิเคราะห์ความคุ้มค่าของงบประมาณที่ได้รับรวมทั้งรับทราบแนวโน้มของสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและอนาคตนำมาบูรณาการกับหน่วยงานที่รับผิดชอบวางแผนแก้ไขปัญหาในแต่ละพื้นที่ให้เกิดเหตุการณ์ลดน้อยลงรวมทั้งบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการบินตรวจป่าประจำเดือนเพื่อขยายผลปฏิบัติภาคพื้นดินต่อไป งานการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรรายการขับเคลื่อนกลไกด้านสิ่งแวดล้อมพลังงานอาหารและน้ำจัดทำโครงการจำนวนหนึ่งโครงการได้แก่โครงการการมุ่งรณรงค์ลดการเผาตอซังฟางข้าวและวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรในไร่นาซึ่งก่อมลพิษทางอากาศทั้งนี้จังหวัดยะลามีพื้นที่ในการทำนามีการสนับสนุนกลุ่มปลูกข้าวพื้นเมืองปลอดสารพิษการจัดการซังฟางข้าวส่วนใหญ่ได้นำไปเป็นอาหารสัตว์การเลี้ยงโคจึงไม่พบปัญหาการเผาตอซังฟางข้าวมากนักการดำเนินโครงการดังกล่าวยังคงอยู่ระหว่างเตรียมการ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดยะลาจะมุ่งมั่นบูรณาการทุกภาคส่วนนำความมั่นคงสู่พื้นที่ดังคำขวัญที่ว่าใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนด้วยวิสัยทัศน์ประจำจังหวัดคุณภาพชีวิตมั่นคงเกษตรมั่งคั่งท่องเที่ยวยั่งยืนตอบสนองนโยบายกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรสืบไป